พึ่งก็ขอขอบคุณพี่อ้อมมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพึ่งนะคะ ได้ดูแลและบริการสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งอยู่กับรถ Nissan Kicks e-Power นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น VL นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และสีแดงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นหลังคาดำค่ะ เพิ่มเงินด้วย 10,000 บาทนะคะ คันนี้ก็จะเป็นราคา 909,000 บาทนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะผึ้งก็จะเตรียมส่งมอบให้กับพี่อ้อมนะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็รออยู่บ้านนะคะ ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยววันนี้ผึ้งจะนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้กับพี่อ้อมถึงบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้ผึ้งจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถคันนี้รอบๆคันกันนะคะ ว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คันนี้ก็จะติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งเป็นสเกิร์ตของ S Sporty นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ชุดสเกิร์ตของ S Sporty นะคะ ก็จะตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำด้านค่ะ ชายด้านล่างจะตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะครอบกระจังหน้าด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะเพิ่มความสวยงาม และทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาเพื่อนๆมาชมรอบๆคันกันค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่น VL ค่ะ ค่ะคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ขนาดยาง 205 55 R17 นะคะสำหรับแม็กรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมสเกิร์ตรอบคันด้านข้างกันบ้างนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็จะติดสติกเกอร์คำว่า S Sporty ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งชุดนี้ก็เป็นแบบใหม่นะคะ ด้านหน้าก็จะติดให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สติกเกอร์ S Sporty แบบนี้เลยค่ะ สีแดงตัดด้วยสีดำนะคะ ก็ทำให้เข้ากับตัวรถค่ะทำให้รถดูสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเพิ่งพาเพื่อนๆมาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ คันนี้ก็จะติดตั้งสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ สีดำสีเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงาค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้ค่ะ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ คันนี้ก็จะเป็นท่อคู่นะคะ เป็นท่อสเตนเลสค่ะ สีดำนะคะ ด้านหลังก็จะติดคำว่า S Sporty แบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟทับทิมด้านล่างแบบนี้ให้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ กลางคืนก็จะมองเห็นชัดขึ้นค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้านข้างได้เลยนะคะ คันนี้นะคะผึ้งก็จะติดฟิล์มเป็นเซรามิก Hi-Kool นะคะยังดีค่ะก็พี่อ้อมก็เลือกเป็น 60% รอบคันนะคะแล้วก็ติดกันสาดให้ด้วยนะคะทั้ง4ชิ้นค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาเพื่อนๆไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับแผงด้านข้างนะคะคันนี้รุ่น VL ก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็จะมาด้วยไฟ Ambient Light ค่ะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง7สีนะคะ ตรงลำโพงนะคะก็จะติดตั้งเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะที่ครอบให้ด้วยนะคะดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็ติดตั้งแป้นสปอร์ตเท้าให้แบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้บันไดสแตนเลสค่ะก็ติดตั้งให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ภายในของรุ่น VL นะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพวงมาลัย3ก้านนะคะสามารถปรับระดับได้นะคะขึ้นลงสะดวกค่ะหน้าจอเครื่องเสียงก็ขนาด8นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay ค่ะแล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ เป็นแอร์ปรับอุณหภูมิอัตโนมัตินะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะเกียร์ไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แผงคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ บุหนังนุ่มทั้งหมดนะคะเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถค่ะ ไฟ Ambient Light ก็สามารถเปลี่ยนได้7สีแบบนี้เลยนะคะ สีส้มนะคะ สีฟ้านะคะ สีม่วงค่ะ สีแดงนะคะ สีเขียวค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะเพื่อนๆชอบสีไหนก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาเพื่อนๆไปชมห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรา แผงประตูด้านหลังนะคะก็จะบุนุ่มเหมือนกันนะคะเป็นสีดำค่ะด้านหลังก็ติดไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสาร Nissan Kicks ของเรานะคะก็จะกว้างนั่งสบายค่ะหลังคาสูงปลอดโปร่งนะคะคนนั่งด้านหลังก็สบายค่ะ แบบนี้เลยนะคะรุ่นนี้ก็จะมีไฟสองเท้าให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น VL ค่ะ แบบนี้เลยค่ะไฟสองเท้าเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จไฟ โทรศัพท์ได้อะไรพวกนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับรถ Nissan Kicks สวยๆคันนี้นะคะ ก็พี่อ้อมรอรับรถอยู่บ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่งจะนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ถึงบ้านพี่อ้อมกันเลยค่ะ ก็พึ่งก็ขอขอบคุณพี่อ้อมมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพึ่งนะคะ ได้ดูแลและบริการค่ะ ก็ขออวยพรให้พี่อ้อมนะคะ ขับขี่รถคันนี้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ใช้รถคันนี้แบบมีความสุขค่ะ แล้วก็ขอให้พี่อ้อมรวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้พึ่งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ